กลับมาแล้วครับ เฮ้อ อ๋อ สวัสดีครับผม iZ neutron กับเกม Hungry Shark Evolution กับฉลามตัวใหม่ล่าสุด ที่ผมเพิ่งซื้อมาด้วยเพชร ตอนมันลดราคา เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพชร และตอนนี้ ใช่แล้ว มันมีลดอีกแล้ว และผมต้องเก็บอีก แต่ตอนนี้ผมต้องเล่นตัวนี้ก่อน กับเจ้าฉลาม เออ มันคือฉลามใช่ไหม ไม่รู้ ไม่รู้แหละ กับเจ้า Luminite ผมจะเรียกว่าฉลาม อืม ลักษณะเด่นของมันเหรอ มันมีเขา โอเค ผมจะเรียกว่าฉลามแรดละกัน ฉลามแรด Luminite ฉลามแรด ไป เล่นครั้งแรกครับผม เพิ่งซื้อมา แล้วก็อัดคลิปลง YouTube เลย ไป มีลดราคา ช่างมัน ตัวใหม่ดีกว่า เพิ่งซื้อ เหลืออยู่สามสิบเพชรเลย ไป มาครับผม ดูซิว่าจะทำอะไรได้ครับผม เฮ้ย มันเอา เอานอมันชนนะครับ อะไรกันเนี่ย มันระเบิดอะครับ เพื่ออะไรวะเนี่ย มันระเบิดได้ What? ครับผมได้เวลาผจญภัย ระเบิดเวลา เอิง อ้าว แค่นี้เหรอ ว่าอะไรวะเนี่ย แต่ผมก็จะบ่นมากไม่ได้เพราะผมซื้อมาตอนลดราคา แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดโหดสุด หรือเปล่า คือมันจะคือมันจะขวิดก่อนแล้วค่อยเรื่องความเร็วอะครับ อะไรกันเนี่ย ระเบิด เออ อ้าว ไม่แตก ระเบิดอะไรไม่แตกครับ มันไม่สามารถเร่งความเร็วได้เลยครับ หรือพวกฉลามตัวใหม่ก็เป็นแบบนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ระเบิดเชีย เพื่อตัวเดียว แต่เวลาระเบิดเวลา เออ ชน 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 สำหรับคุณคิดว่าเก่งหรือเปล่า ผมว่าก็ มันแปลกๆเลย หรือมันใช้ทำอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าครับ แต่ ต้องยอมรับเลยว่าดีไซน์มันเท่มาก โคตรเท่เลย มันมีกี่กี่คีบวะเนี่ย รวมๆแล้วก็น่าจะแปดนะครับ แปด เอ๊ะอะไรวะนะ อ๋อ ปกติ เอาแค่ปลาปกติทั่วไป ได้เวลาระเบิด ฮั่วอ้าว ไม่มีอะไรให้ให้ระเบิด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ โอ้ มียิงเลเซอร์ว่ะ ยิงเลเซอร์ เฮ้ย ไอตัวยิงเลเซอร์นี่มันดีนะครับ จะตายแล้ว ตอนที่มันเป็นโกสลัดครับ ถือว่าเท่อยู่นะ เว้นแต่ตัวระเบิดนี่มัน ใช้ไปทำอะไรระเบิดเรือเรือดำน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องลองดู ระเบิด อ๋อ มันพุ่งไม่ได้อะไง โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้เฮลิคอปเตอร์ มานี่ อู้ โอ้ย ถ้ามันแบบระเบิดน้ำแข็งได้ก็ถือว่าเท่กว่านี้นะครับ คือตอนผมกดเร่ง speed แล้วมันจะทำการควิดก่อน ค่อยพุ่งทำให้มัน พุ่งในทันทีไม่ได้ แต่ตอนกดแรกก็เท่อยู่นะ แบบมียิงเลเซอร์มาจาก จากนอของมันนะ เรียกมันนอนะครับ เพราะเขามันต้องอยู่บนหัวหรือเปล่า โอ้ระเบิด ระเบิดช่างไรประโยชน์ และประโยชน์จริงๆ เหลืออีกสิบวิสุดท้ายก็จะออกแล้ว ได้เวลาลองกับเรือดำน้ำ ได้เวลาระเบิดและเรือดำน้ำ แต่ผมไม่รู้นะว่าระเบิดได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูครับ ได้เวลาเรือดำน้ำ โอ้เอ้ย ระเบิด เอ้ย โอ้ ระเบิดไม่ได้ โคตรเท่ ดูซิว่าจะระเบิดกรงได้หรือเปล่า ระเบิด โอ้ยได้ ยังไม่ลองระเบิดเรือเลย ให้ลองระเบิดระเบิด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หมายถึงว่ามันระเบิดเองไปแล้ว ไหนเรือดำน้ำ เดี๋ยวผมหาเรือเรือดำน้ำก่อน ชน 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 ระเบิด เออ โอ้โห โอ้ยยังไงเรือดำน้ำเรือดำน้ำ โอ้ปลาเพชรปลาเพชรปลาเพชร ปลาเพชรเอามานี่ เออ เฮ้ย ได้เวลา โอ้ยิงเลเซอร์สามเส้นนะ ที่สามเส้นหรือเปล่าวะ อื้อฆ่าเลย สามเออสามเส้นสามเส้น โอ้ก็อดซิลล่าเหรอ หางก็อดซิลล่ามันเรียกอะไรวะ ไม่รู้อะ แต่ตอนนี้มีมีลดราคาด้วย อ้าวหมดละ โอ้โอ้โอ้ ได้เวลาระเบิด อุ้ยสลาย ให้ดีอยู่ ไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ความเท่สุดยอด โอ้ยระเบิดเรือระเบิดเรือ เออ โอ้ยเรือน้ำเรือน้ำ โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงหยุดก่อนหยุดก่อน โอ้ยเอ้ยอุ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหมาอยู่ในแถวนี้ ได้เวลาระเบิดได้เวลาลองของ ระเบิดเรือน้ำ โอ้ยหรือเปล่าวะ ว่าอะไรเนี่ยเอาไปเอาไป โอ้ไปดี ชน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  โอ้ระเบิดบนฟ้าไม่ได้ โอ้มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้โห พังพินาศ เลเซอร์สามเส้น ขึ้นไปข้างบนกันไป ดวงจันทร์ดวงจันทร์ เอ้ยระเบิดเหาะอุ้ยไม่ได้ไม่ทันเออได้อยู่ได้อยู่ได้ โอเค โอ้ตอนนี้มันกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้สี่นาทีแล้ว ใกล้ถึงเวลาจบคลิปแล้ว สำหรับฉลาม แรด ไม่เป็นไรผมยังรู้จักชื่อมันอยู่ ชื่ออะไรวะโอ้ลูมิไนท์เจ้าลูมิไนท์ อะไรวะตัวอะไรวะโอ้ดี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 ปลาเพชรด้วย วู้ โอเคสำหรับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน โหดอยู่ตายยาก ระเบิดโชว์ บาย สต็อกก่อนสต็อกก่อนโอเค บายครับ